สมรภูมิกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และในการแข่งขันของพลังทำลายล้าง ความคล่องตัวและความแม่นยำอินเดียได้เปิดตัวหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของตน Pinaka MKII เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ออกแบบมาเพื่อถล่มแนวศัตรูจากระยะไกล ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงครามเท่านั้น แต่มันคือตัวแทนของอำนาจทางทหารที่เติบโตขึ้นของอินเดีย และความสามารถในการพัฒนาอาวุธภายในประเทศ วันนี้เราขอพาคุณสู่ใจกลางของ Pinaka MKII สายฟ้าฟาดที่มาถึงก่อนคุณจะได้ยินเสียงมันเสียอีก ปีนาก้าได้รับการตั้งชื่อตามคันธนูของพระศิวะในตำนานฮินดู ระบบอาวุธนี้เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพอินเดียในการแทนที่เครื่องยิงจรวดโซเวียตรุ่นเก่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดโดยรุ่นแรก Pinaka MKI เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยระยะยิงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แต่ เอ็ม เค ไอ ไอ มันยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้น และในปี สองพันยี่สิบหก ระบบนี้กลายเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักที่สำคัญของปืนใหญ่ของอินเดีย ส่งพลังทำลายอย่างรวดเร็วและแม่นยำ Pinaka MKII เป็นระบบปืนใหญ่จรวดที่พัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันของอินเดีย หรือ DRDO โดยติดตั้งบนรถยนต์ล้อยางความคล่องตัวสูงแบบ แปดคูณแปด ที่สามารถยิงจรวด สิบสอง ลูกภายในเวลาเพียง สี่สิบสี่ วินาทีใช่แล้วครับ จรวด สิบสอง ลูกในเวลาน้อยกว่า หนึ่ง นาที จรวดแต่ละลูกยาวกว่า เจ็ด เมตร บรรจุหัวรบแรงสูงที่สามารถทำลายแนวป้องกัน บังเกอร์และระบบต่อต้านอากาศยานได้อย่างราบคาบ สิ่งที่ทำให้ เอ็ม เค ไอ ไอ โดดเด่นที่สุดคือระยะยิงในขณะที่ เอ็ม เค ไอ ยิงได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร รุ่น เอ็ม เค ไอ ไอ ขยายระยะไปไกลกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ๆในการทดสอบสามารถทำระยะใกล้ เก้าสิบ กิโลเมตรได้แล้ว นั่นหมายความว่า Pinaka MKII สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตศัตรูได้ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่รู้ว่าอันตรายกำลังมา แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องระยะไกลเท่านั้น ความแม่นยำคืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญ Pinaka MKII ใช้ระบบนำทางผ่านดาวเทียมของอินเดีย ไอ อาร์ เอ็น เอส เอส รวมถึง จี พี เอส และระบบนำทางเฉื่อย ไอ เอ็น เอส ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำระดับจุดศูนย์กลาง ลดความเสียหายที่ไม่จำเป็นและเพิ่มประสิทธิภาพการทำลาย ตัวแท่นยิงติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทาทรา แปดคูณแปด ที่มีความสามารถในการวิ่งทุกภูมิประเทศ ทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้รวดเร็วหลังจากยิง นี่คือเทคนิค ยิงแล้วเคลื่อน หรือ ShootAndScoot ที่สำคัญมากในสนามรบยุคใหม่หน่วยยิงหนึ่งแบตเตอรี่มักจะประกอบด้วยแท่นยิง หก คันรถบรรทุกเสบียงและโหลดจรวด หก คันรถบัญชาการและเรดาร์ตรวจสภาพอากาศ ออกทำงานร่วมกันอย่างแม่นยำ จรวดของ Pinaka MKII ยังสามารถบรรจุหัวรบได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบแรงระเบิดกระจาย ตัวจุดไฟลูกระเบิดเจาะเกราะหรือแม้แต่ชนิดฝังกับระเบิดนั่นหมายความว่าระบบนี้สามารถปอรับใช้ได้ในทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายรถถังศัตรู ทำลายเรดาร์ยับยั้งการเคลื่อนกำลังหรือถล่มพื้นที่เป้าหมายให้แหลกสิ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความเร็วในการยิงและปริมาณการยิง แบตเตอรี่ของ Pinaka MKII ทั้ง หก คันสามารถยิงได้ถึง เจ็ดสิบสอง ลูกภายในเวลาน้อยกว่า หนึ่ง นาที ทำให้พื้นที่เป้าหมายขนาด หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ถูกปกคลุมด้วยพลังทำลายล้าง นึกภาพความตื่นตระหนกของศัตรูที่เผชิญกับพายุจรวดมหาศาลแบบนั้นดูสิครับ ฐานทัพย่อยหน่วยรบหรือแม้แต่กองรถถังทั้งแนวอาจหายไปในพริบตา ในปี สองพันยี่สิบหก อินเดียยังพัฒนาปินาก้าแบบนำวิถีที่เพิ่มความแม่นยำยิ่งขึ้นด้วยการติดปีควบคุมและเทคโนโลยีระบบนำทางขั้นสูง และยังมีแผนพัฒนารุ่นที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ในอนาคตนี่จะเป็นการให้กองทัพอินเดียมีอาวุธระยะไกลใกล้เคียงกับขีปนาวุธ แต่มีต้นทุนต่ำกว่ามาก พูดถึงต้นทุนนี่คือจุดแข็งของ PinakaMKII เพราะในขณะที่ขีปนาวุธมีต้นทุนสูงและต้องใช้ในเป้าหมายระดับสูง PinakaMKII ให้พลังทำลายมหาศาลในราคาที่ถูกกว่า ใช้ได้บ่อยและต่อเนื่องเหมือนมีพายุสายฟ้าเคลื่อนที่ส่วนตัวที่พร้อมระเบิดเมื่อใดก็ได้ กองทัพอินเดียได้นำ PinakaMKII เข้าประจำการแล้วในหลายหน่วยโดยเฉพาะในเขตแนวชายแดนอย่างลาดักและทางตะวันออกซึ่งภูมิประเทศและสภาพอากาศสุดโหด แต่ด้วยรถบรรทุกแบบ แปดคูณแปด และการออกแบบที่เหมาะสม PinakaMKII จึงพร้อมรบแม้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ที่สำคัญกว่านั้นคือความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ในสงครามสมัยใหม่ความสามารถในการโจมตีรวดเร็วจากระยะไกลคือจุดตัดสินผลแพ้ชนะ ด้วยการบูรณาการกับดาวเทียมโดรนและระบบบัญชาการยุคใหม่ PinakaMKII คือฟันเฟืองสำคัญของเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคต ตรวจจับระบุและทำลาย ออลในเวลาไม่กี่นาที PinakaMKII ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอาวุธภายในประเทศอินเดีย ภายใต้โครงการแอดเมเนียพาบีฮาราช อินเดียพึ่งตนเองโดย DRDO ร่วมมือกับบริษัทเอกชนอย่างทาทาพาวเวอร์และ แอล และที่ระบบนี้ไม่เพียงลดการพึ่งพาต่างประเทศ แต่ยังสามารถออกแบบให้ตรงกับความต้องการเฉพาะของกองทัพอินเดีย และในปี สองพันยี่สิบหก อินเดียยังเตรียมผลักดันการส่งออก PinakaMKII ไปยังประเทศมิตรอย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และตะวันออกกลางด้วยประสิทธิภาพสูงราคาที่เข้าถึงได้และความสามารถที่ปอรับใช้ได้หลากหลาย อนาคตของ Pinaka MKII ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ อินเดียกำลังวางแผนรวม เอ ไอ ระบบอัตโนมัติและการสื่อสารความเร็วสูงเพื่อเชื่อมต่อกับโดรน เรดาร์และระบบบัญชาการแบบเรียลไทม์เพื่อให้ปินาก้ากลายเป็นอาวุธอัจฉริยะพร้อมโจมตีโดยไม่ต้องรอสั่งการนาน สรุปแล้ว PinakaMKII ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องยิงจรวดแต่มันคือตัวแทนของสงครามยุคใหม่ รวดเร็วทรงพลังและแม่นยำมันกำลังเปลี่ยนนิยามของสนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับประเทศอย่างอินเดียที่พื้นที่ชายแดนสำคัญยิ่ง ระบบอย่าง PinakaMKII คือตัวข่มขวัญศัตรูอาวุธประจำแนวหน้าและผลงานแห่งความภูมิใจที่สร้างในประเทศ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Battle Beasts Thailand หากคุณชอบวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสายฟ้าแห่งสงครามยังมีอีกมากมายให้คุณได้รู้จัก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอ หัวข้อวิดีโอ หรือแท็กภาษาไทยบอกได้เลยครับ